กระทงหลงทางเข้าสู่เทศกาลลอยกระทงแล้ว
เข้า
วันนี้ไปบักไก่บักไก่ปาลูกๆไปลอยกระทงใกล้ๆบ้านนี่ละครับเนาะอบตม่วงคำอำเภอพานเจียงไฮ้เปิ่นจัดลอยกระทงพอดีมาครับมาครับมาครับปีนี้ก็เป็นการลอยกระทงครั้งแรกของเด็กชายโมโนโมจิกับแม่กิฟก็แปลงกระทงลูกบานมาแล้วนะครับเนาะก่อนจะเข้าไปลอยกระทงโมจิขอแวะพอขบวนแห่เปิ่นสักน้อยก่อนเนาะวันนี้ตังอบตเปิ่นก็มาในธีมของล่องสะเปา
ปี ตะกี้ได้ยินท่านนายกสายสุรี
นายกองค์การบริหารส่วนตำบลม่วงคำกล่าวเปิดงานนะครับเปิ้นว่าสมัยก่อนเนี่ยพื้นที่ตำบลม่วงคำของเฮาก็หลายพื้นที่หลายหมู่บ้านได้มีพี่น้องชาวลำปางย้ายถิ่นฐานมาอยู่เนาะล่องสะเปาก็จะเป็นวัฒนธรรมหนึ่งของพี่น้องชาวลำปางเนาะลอยกระทงปีนี้ตำบลม่วงคำก็เลยมีการแห่สะเปาตัวเนาะครับเนาะมาดูขบวนเสร็จแล้วปีโมจิก็จะปาน้องโมโนไปลอยกระทงกันนะในงานเปิ้นก็จะมีกระทงมีของกินมีเครื่องดื่มขายนักหลายขนาดแล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นจุดติดตั้งอบตเปิ้นแปลงฮือหมู่เฮาได้เอากระทงมาลอยเนาะประดับประดาด้วยไฟแล้วก็โคมงามขนาดโมโนก็สนุกสนานตื่นเต้นสุดๆเพราะว่าเป็นปีแรกของโมโนเนาะมาแล้วมาแล้วกระทงที่ปีโมจิกับแม่กิ๊บแปลงลูกบ้านมายังบ่ได้ผ่านการทดสอบอะไรอย่างทั้งสิ้นนะครับเนาะตัดเก้ากล้วยมาได้ก็แปลงกันเลยครับ <laughs> จะจมหรือเอียงจะเอียงหรือลอยเดี๋ยวมาติดตามกันครับ <laughs> จุดธูปจุดเทียนเรียบร้อยแล้วก็เดี๋ยวให้เด็กๆไปลอยก่อนเลยกระทงที่ปีโมจิกับแม่กิ๊บแปลงก็จะเป็นกระทงผักแปลงจากบะกล้วยเตดแครอทแล้วก็ข้าวโพดอ่อนเอาไปพัดผักรวมกันเนาะล้ำขนาดประโยชน์มากแต่แต่
เนาะ
<laughs> เด็กๆดูสนใจแล้วก็ตื่นเต้นกับการลอยกระทงขนาดแต่ว่ากระทงที่ปีโมจิกับแม่กิ๊บแปลงนั่นเนี่ยอย่างมันกลับหัวอย่างอี้นะ <laughs> วันนี้บัตต้าเดี๋ยววันผูกไปเซาะลอยไหมดีกว่าแหมอันความแหมอันเงียงละงังละเงงอยู่นี่นะครับเนาะ <laughs> ชุดเขียวนี่เซเลบคนดังเมืองพานเฮานะครับสีหมอกนี่ครับแม่ป้าแม่อาเจ้าม่วงคำก็ทยอยกันมาลอยกระทงแล้วเนาะตีอบตเปิ้นก็จะมีมัจฉาพาโชคด้วยนะโมจิกับโมโนนี่บ่พลาดแน่นอนปีโมจินี่หุมตักมัจฉาขนาดสมัยเป็นละออนตักเอาแต่ลูกมัจฉาปิกบ้านบ่ฮื้อเปิ้นแกะรุ่นรางวัลเนาะจะเอาแต่ลูกมัจฉาอย่างเดียวอะ
วันนี้
<laughs> มาสองคนพี่น้องแบ่งกันคนละสามแกนน้องโมโนตักเสร็จก่อนแล้วก็ปีโมจิก็ได้มาสามแกนเนาะในงานนอกจากมีมัจฉาแล้วแหมสักกำมันก็จะมีมวยเนาะมวยไทยนะครับเนาะบนเวทีมาครับเดี๋ยวเรามาลุ้นรางวัลว่าโมจิและโมโนจะได้อะไรอย่างกันพ้องว้าวของน้องโมโนได้แอปใส่กับข้าวผ้าขนหนูแล้วก็ถุงผ้าส่วนอีแม่คนนี้โชคดีขนาดได้หม้อไฟฟ้าไปหนึ่งอันสุดยอดส่วนปีโมจิได้นี่เลยมาม่ามาม่านี่ของโปรดโมจิแล้วก็กระติกกับผ้าขนหนูเหมือนกันโมโนยังมาแล้วใจเตื้อขยักไปตากมัดฉาเพิ่มแหมมอช่วงนี้อำเภอพานเฮาหลายตำบลหลายพื้นที่ก็มีการจัดงานเทศกาลลอยกระทงวันนี้บัตต้าเตือครับเนี่ยกระทงความเนาะวันผูกอบตไหนในเมืองพานจัดงานลอยกระทงแหมฮาคอมเมนต์บอกผมจิมเนอร์พี่น้องเมืองพานเดี๋ยวผมจะแปลงกระทงงามๆไปลอยแก้ตัวใหม่เอาละครับสำหรับค่ำแลงนี่ขอฮือม่วนงั้นสนุกสนานแฮปปี้วันลอยกระทงทุกคนทุกท่านเนอครับ